รีวิวรายได้นะครับจากแอป Droprich นะครับ ก็วันนี้วันที่ 12 เดือน 9 นะครับ วันที่ 12 เดือน 9 5โมง36นะครับ ก็คือตี 5ตอนเช้าเลยนะครับตี 5ครึ่ง ในที่ถอนวันนี้นะครับยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่โปรโมทอะไรนะครับ แต่ดู cash นะครับ cash เนี่ย 21,620 ตรงนี้สามารถถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับ แล้วก็ในหน้าแรกนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นรายได้สะสมนะครับ ตรงนี้ 184,150 บาท คือรายได้รวมนะครับ รายได้สะสม แล้วก็รายได้สัปดาห์นี้นะครับ 13,850 นะครับ รายได้เดือนนี้ก็ 21,620 บาทนะครับ อันนี้ก็คือแค่เป็นรายได้นะครับที่เกิดขึ้นถึงวันที่ 11 เดือน 9 เท่านั้นนะครับ ก็คือแค่ 11 วันนะครับ 11 วัน 13,000 นะครับ 11 วัน 21,620 นะครับต้องดูรายได้ตรงเดือนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์สมัครนะครับลิงก์สมัคร ถ้าใครที่มีผู้แนะนำนะครับเป็น 1-87-4 นะครับ ขอให้รีบติดต่อมาหาผมด้วยนะครับ ผมจะเชิญเข้ากลุ่มสอนงาน เราจะมีกลุ่มสอนงานอยู่ทั้งหมดนะครับ 4 กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มทีมครูเอกนะครับ ทางใน Line แล้วก็ใน Facebook มีกลุ่มคนใหม่แล้วก็กลุ่มนักธุรกิจนะครับ ส่วนของบริษัทนะครับ ก็จะมีกลุ่มสอนงานของบริษัทอีกหลายกลุ่มเลยนะครับ มีกลุ่มคนใหม่นะครับ มีกลุ่มสอนสมาชิกที่อัปเกรดแล้วเป็นกลุ่ม Mindset นะครับ มีกลุ่ม New Gen New Gen คือคนใหม่ Mindset คือสมาชิกที่อัปเกรดแล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มสอนยิงแอด มีกลุ่มอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เข้ากลุ่มให้ครบตั้งใจเรียนรู้นะครับ สร้างรายได้ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ ทุกท่านเลย แล้วก็ใครมีปัญหานะครับ อยากขอคำปรึกษาอยากสอบถามผมก็ทักมาหาผมได้ตลอดทาง Line นะครับ